ครับ สวัสดีครับ
โอ้ปีนเข้าไปเลย
ก็มาดูรถเสียตี ลงเศษปูนนะครับ
อันนี้แรงไหมพี่
คันนี้แรงครับคันนี้
อันนี้คนขับแรง
ระวังระวังระวัง
เรามีน้ำว่าตีใหญ่
เขามีน้ำมาตีใหญ่ เอาหักสายไป
แบบนี้ก็
โอ้ยเนาะ
ลองโยก
โอ้
ไม่ไปหรอก รถรถไม่ได้แมปนี่ไม่ไป ของผมยังดึงดึง
ตึงวะ
ก็ยังตึงอยู่
แต่ก็ได้อยู่
แต่ก็ได้
แกยกหน้าเหรอครับ เออ
รถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แมปนะครับคันนี้
ขอโยกได้เขาจะโยกได้ก็ อ๋ออันนี้พี่ยำทางให้แมคโครใช่ไหม
อันนี้อันนี้เทสทางเหรอ โอ้กินมาแล้วกินมาแล้ว
เม้น เม้น เม้นคาดแล้ว
อ๋อ
กินมาแล้ว
อันนี้คือเปิดโหมดแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้เปิดโมเซียนแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยตีตรงไปเลยตรงไปก่อน
มันมันหักไม่ได้มันติดกระจก
รอดที่สร้างแล้วลูกพี่
ไปหักหักสายไป
ไหนไหนไหน
โดนแล้ว
งอเลยเหรอ งอตรงแล้วก็
ในตาโดนนะครับ
พ่อพ่อ
ก็เนี่ย
แล้วมันจะเทได้ก่อนเลย มันจะเทได้ก่อน
โอ้โหโคตรแรงเลย เฟืองเร็ว เมนคาร์ดกุ้มเลยอ่ะ
เล็กเล็กระดับปูนไหนพี่
ฮะ
เอ้ระดับปูน
ปูน ผมผมเททิ้งไม่ใช่ครับ ข้างนอก ก็ตรงนั้นนะแต่ว่าตัวในจะ
ก็เลยอ่ะ
รถยังไม่ได้แมป
เสมอนะ เสมอฝาท่อก็ให้น้ำมันไหลลงท่อนะลงฝาท่อที่วางลงมา เกลี่ยให้มันดังกว่านั้น แต่ว่าตัวในก็คือประมาณสักสิบห้าเซนจากแผ่นปูน ไม่ต้องนะครับตรงนั้น ก็ไล่ไปทางนี้ผมจะเททับอีกที่หนึ่งตรงนั้น
แล้วแล้วมีเรื่องของผม
เดี๋ยวตีเดี๋ยวเดี๋ยว ไป นี่เป็นคิวของเสียเตี้ยนะครับ เตี้ยเตี้ย เอาคิวมาดิ คิวมาดิ
แล้ว
นับแล้วเหรอ
ไอ้เอามาเทมาเลย
นี่ผมมาเหี่ยอยู่นี่ไปเยอะยี่
ฮะ โอ้ย ว่าเดี๋ยวดำมันเนี่ย
จุ๋ม
ผม ที่ก็ยังว่ายังต่ำยังมา ต่ำนอกแต่นะกันอื่นไปกระต่ายกันนะ
จุ๋ม
รถรถรถไม่ได้แมปนี่เข้ายากดีเนาะ เหม็นคาดกลุ่มเลย
ช่างเป็นว่า ให้รถไงกันแหลกในกี้ก็นี่เลย
ได้หลายเลย
เออ เอานี่คันใหญ่นี่หว่า
นี่คันนี้น่าจะแรงเพราะท่อพักไม่มี
เดี๋ยวพังเสียงก่อนนะ
โยงเจ้าบ่ต้องเล่นหลายดอกเจ้าเอาคา YouTube เจ้าไปมือนี้
<laughs> มัน อันนี้เสียเตี้ยนะครับ
แล้วซื้อใหม่ละ
เดินหน้าเขาเนี่ย เดินหน้าเขาไปหอเชียงเพ่เนาะ ไปไปตรงไปตรงไป
เนี่ยจะแถวๆแบบนี้นะ
ระวังกระจกนะ
โอ้
ม้วนเลยม้วนเลย
โหไปนิ่มๆเลยอ่ะคันนี้เฮ้ยทำไมมันแรงกว่าวะ ไม่ได้ไม่ได้
โยกมาใหม่โยกมาใหม่โยก
เดินหน้ามาใหม่ก่อน
โยก ม้วนมาม้วนมา
หักซ้ายไปหักซ้ายไป
ม้วนเลยม้วนเลยม้วนเลย อ๋อตายแล้วเนี่ย
อ๋อตรงนู้นเหรอ
เอออันนี้ทางไม่หมดครับ
โอ้
นี่เขาแบบสบายเขาเทนอกเลยเนี่ย
เออ <laughs> ลงลงลง อันนี้กองเริ่ม
ด้านนี้บ่เดี๋ยวถอยเอาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักไล่เอาลงเนาะ
มาดูเจ้าคุณปู่ครับ
อะไรเปลี่ยนป้ายไปได้ง่ายป้ายแล้ว
มาดูเจ้าคุณปู่ท่อลั่นๆนะครับ
ได้อยู่
โอ้อะไรลั่นโกะ
เอากา
เออกากบาทได้นี่ <laughs>
เสียงซ่าใจเถอะ
เออ
นี่ถ้าโดมิเนเตอร์เนี่ยได้ไม่ยากแล้วนี่เสียงจะนี่นะมันประกาศได้แล้ว
เดี๋ยวเรา
รถผม
นี่เอาท่อนี่ง่ายนี่ลั่นแห้งเลย
<laughs>
ตรงไหนอ่ะ
ตรงไปก่อนเจ็ด
ข้างหน้าหมดครับ
นานี่เสียงเงิน
เออโหหลังหลังปวด โอ้ยเลยเจ๊มาเลยมาเลย อ๋อ เกี่ยวไม้ไปหูเลยอ่ะ
หักศอกครับหักศอก
เออถ้าไปหูแล้วถ้าเรา เนี่ยเนี่ย
<laughs> เสียงโคตรเลย โอ้โหท่ออย่างลั่นนะ <laughs> เสียงท่อลั่นนะครับ มา
เจ๊ทางไหนนี่
นู่นแหละเซคิวเขาโบกนู่นแหละ โอ้ ล้อขวางล้อขวาง เออเก่งนี่ว่ะ
อยากดอกฟังเราลงยาก
แน่ แน่
มันรถแถวบ้านเลยเนาะ
แต่ก่อนรถรถอันบัก แม็ก
เลย
ก็หนีมันบอก
เออตัวนี้
บ้านเลย บ้านเลย เดี๋ยวเจ็บไป
เวลาจะเลิกได้
มาดู
ที่ไหนก็จะน่าก็ออกวัด
พอทีละวัด
ออกกาญจนาไปเลย
หน้ารถติดโพด
แมนในทางน้ำมัน
แม่น
ทางหลวงมาเด็กน้ำสองทางเรียนไปนะจะทางหลวง ไอ้สามคิวมันรอลงกูอาจจะไม่ได้ลงแล้วเดี๋ยวมันก็เต็มมันเปิดเลยไหม
เดี๋ยว อาจจะเพิ่มให้ไปเดี๋ยวปัญหาก็ได้ครับ มันได้คนละเที่ยว
ครับไปครับไป ขอบคุณหลายๆครับ สองงานในสี่ที่มาขั้นสองขั้นก็ได้อยู่เนาะ
มาถึงไอ้ให้มันเลยมันบ่ได้
ว่าง
อันนี้เพิ่งช้าบอกทำไมมันเข้า เหรอโอ้แต่มัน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 แจบแล้วเนาะ อืมแน่นแล้ว อ๋อลงลงลง ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ